กลับมาอยู่กับอูนะครับในรายการ ZogZag ครับ ตอนนี้อูยังอยู่ที่ The Last Fat Fest นะฮะ ก็เรียกได้ว่าบรรยากาศภายในงานเนี่ยคนเยอะมากๆเลยนะครับผมทางด้านที่ยืนอยู่นี้นะครับผมเป็นบูธจาก Believe นะฮะ ซึ่งเขาเนี่ยมีการแจกลายเซ็นด้วยนะครับ มีขายเสื้อนะฮะ เป็นของที่ระลึกจากค่าย Believe Record นั่นเองนะครับ เห็นบอกว่าด้านในนี้นะฮะมีพี่บอลกำลังแจกลายเซ็นอยู่นะฮะพี่บอลสครับนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่านะฮะ
แต่ข้างในมันอินเป็นอะไรไม่รู้หัวใจมันฟิน
นี่ไงฮะพี่บอลครับใส่แว่นกันแดดจำไม่ได้เลยนะครับใส่หมวกด้วย
กี่พัน ก็ไม่คิดอยากจะไป
นี่ครับก็คือมีเสื้อขายนะครับผมก็เป็นเสื้อจากศิลปินนะฮะมีแก้วน้ำด้วยเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่บอลกันหน่อยดีกว่า เอาละครับตอนนี้นะฮะอูอยู่กับพี่บอลสครับนั่นเองนะครับสวัสดีครับผมเป็นไงบ้างฮะบรรยากาศวันนี้ครับกับ The Last Fat Fest ครับครั้งสุดท้ายแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ด้วยความที่เขาบอกว่าเป็น The Last มั้งครับก็เลยอบอุ่นเป็นพิเศษ
ครับ อ่า
ได้บรรยากาศเหมือนสมัยช่วงแรก ๆ เลย แล้วก็เหมือนทุกคนแบบอยากมาร่วมสนุกอยากมาร่วมแบบ เขาเรียกว่าอะไรทิ้งทวนแล้วกันแต่ผมเชื่อว่าในอนาคตก็น่าจะจัดกิจกรรมอะไรดีๆ
อ่า
เกี่ยวกับดนตรีศิลปะให้พวกเราได้ชมกันอีก ก็เหมือนว่าจริงๆเราไม่ได้เศร้าอ่ะมาสนุกมาเฮฮากันมาเจอพบปะ
อืม
พี่น้องเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยแล้วก็ยินดีที่ได้มาอยู่ในครั้งสุดท้ายด้วยวันนี้วันสุดท้ายด้วยใช่
ใช่ฮะ แล้วอย่างนี้เดี๋ยวพี่บอลเล่นตอนสามทุ่มใช่ไหมครับ
สามทุ่มเศษๆที่เวทีหนึ่งครับ
อ๋ออย่างนี้มีความพิเศษมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนๆไหมฮะเห็นบอกว่าเป็นวันสุดท้ายครั้งสุดท้ายแล้วจะฝากอะไรให้แฟนๆประทับใจสักนิดไหมฮะ
ก็มาสนุกด้วยกันสครับก็เกิดจากแฟตเนี่ยนะครับแล้วก็ตั้งแต่ครั้งที่สองมาเราก็มาตลอดก็เป็นเหมือนเพื่อนพี่น้องเหมือนเป็นครอบครัวแล้วที่อยู่ด้วยกันมาก็มาร่วมสนุกส่งท้ายแล้วก็เราก็คงไม่รู้พิเศษหรือเปล่าก็อยากเล่นดนตรีให้ฟังอยากให้ทุกคนมาร้องเพลงมากระโดดโลดเต้นมาสนุกด้วยกันเรียกว่ากระโดดให้แฟตแล้วกันครั้งสุดท้ายสนุกกันแล้วเดี๋ยวไปกระโดดด้วยกันนะ
อ่า อีกอย่างแล้วกันนะครับพี่บอลสำหรับอูเนี่ยคือครั้งแรกของ Fat Fest เลยนะครับสำหรับพี่บอลเนี่ยเห็นบอกว่ามาตั้งแต่ครั้งที่สองก็มาตลอดเลยใช่ไหมครับมีอะไรจะฝากถึงเด็กใหม่อย่างอูไหมฮะ
น้องใหม่ครับน้องใหม่ก็นอกจากเวทีทั้งห้าเวทีแล้วซึ่งควรจะมีโบชัว
ครับ อ่า
ดูแผนแล้วก็
ครับผม
โซนร้านค้าที่ระลึกส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเสื้อเรื่องซีดีพิเศษเซ็นจากมือศิลปินแบบว่าส่งมือต่อมือเลยถ้าอยากได้อะไรเก๋ๆก็จะมีบูธต่างๆแปลกๆอย่างมีอันนึงแนะนำหันข้างหลังก็ได้ครับเขาเรียกว่าภูเขา
ครับผม
เอส เอ็ม เอส สมมติมาถึง Fat แล้วหรือแบบว่ารัก
อ่า
Channel V จังเลยอะไรเงี้ย
ครับ
ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปเดี๋ยวมันจะขึ้นตรงนู้นให้อูเลยเป็น
อ๋อ
เอส เอ็ม เอส คนเปลี่ยนป้ายโดยคนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ลองดูประกาศเลยให้โลกรู้ อูมาแล้ว
โอเค
โอเค ต้องลอง
โอเคครับผมขอบคุณพี่บอลมากนะครับขอบคุณครับ มาครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมอีกหนึ่งบูธนะครับที่เรียกได้ว่าคนเยอะมากเลยนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยมีคุณพ่อลูกอ่อนครับผม <laughs> พี่แอมมี่บอททอมบูนั่นเองนะฮะเออนี่เขามีบูธขายเสื้อด้วยนะครับร่วมกับภรรยาของพี่แอมมี่นั่นเองนะฮะนั่นคือคุณไอด้านั่นเองครับผมคือเรียกได้ว่าคนเยอะมากเลยนะฮะ ใส่หมวกยืนหล่ออยู่นี่ฮะเดินมาก็เห็นเลยนะครับมีหน้าคนเยอะเชียวนะครับ พี่แอมมี่เนี่ยออกแบบเองร่วมกับคุณไอด้านอกจากจะร้องเพลงเพราะแล้วเป็นคนโรแมนติกแล้วนะฮะเรื่องศิลปะนี่ยังเป็นเลิศอีกนะครับผมบ้านนี้นี่คือผมว่าลูกหน้าตาดีแน่นอนเก่งด้วยหล่อด้วยเออ
พ้นสักที จากตรงนี้
มาฮะเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่แอมมี่กันดีกว่าครับ
มา
สวัสดีครับผม
สวัสดี
เป็นไงบ้างครับพี่บรรยากาศวันนี้ครับ
คึกคัก ปีที่แล้วน่าใจหายที่คนน้อยปีนี้กลับมามีความหวังอีกแล้ว
อ่า ครับ เออ
หวังว่าคงจะไม่ใช่ The Last จริงๆ เพราะว่าอาจจะเปลี่ยนชื่องานหรือเปลี่ยนอะไรก็ตาม แต่ว่าก็ใจหายเราเกิดมาจากที่นี่
ครับ
ฟังเพลงของตัวเองครั้งแรกในวิทยุก็คืนนี้
อ๋อจริงเหรอฮะ
เป็นเพลงที่ทำเองส่งเอง
ครับ
ครับผมวันนี้ก็เพิ่งเล่นเสร็จสนุกมาก สนุกมากจริงๆ
สนุกมากเลยใช่ไหมฮะ
ถือว่าแบบเอ้ย ปีนี้ success รู้สึกดีใจครับ เสื้อขายดีครับ
อ่าเสื้อขายดีด้วยนะฮะไหนโชว์นิดนึงดีกว่าครับอย่างนี้นี่ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่ะ ตอนนี้สองร้อยห้าสิบครับผม
โอ้โห
ครับผม
งี้เดี๋ยวผมเอาสักตัวแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมขอไปเลือกก่อน
ได้ได้แล้วก็มีเสื้อคุณคุณไอด้าด้วย
ครับ
อ่ะ
คุณไอด้านะฮะ
นี่
อ๋ออันนี้ออกแบบกันเองเลยใช่ไหมครับ
ครับครับวาดเอง
วาดเองด้วย
มันจะเน้นเป็น handwriting แต่อันนี้จะเป็นกราฟิกหน่อยครับ
อ๋อครับผมโอเคครับยังไงขอให้ขายดีๆนะฮะขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ
ขอบคุณมาก ได้ว่างๆเตะบอลกันอีกเตะบอลกันอีก <laughs>
ขอบคุณครับ โอเคครับผม
มือนาฬิกากับระยะทางถูกสั่งให้มันทำงานเหมือนกัน นาทีที่มันเริ่มนับถอย
ซื้อเลยหนึ่งตัว
จะเกิดอะไรเมื่อเธอได้มาส่ง
นะครับขอบคุณครับโซนิกเอกมัย เจอกันแน่นอน ครับผม
อยากบอกรักเธอเหลือเกินเธอทำให้โลกของฉันสวยงามเหลือเกิน
นะฮะเดี๋ยวโชว์สักนิดนึงดีกว่านะครับผม เสื้อยืดจากพี่แอมมี่และพี่ไอด้านั่นเอง นี่ฮะ ลวดลายนี่ออกแบบมาเองครับผม หลังจากที่เราแวะไปหลายบูธนะครับผมเทปตอนนี้เนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะครับจะจบเป็นหนึ่งเทปคอนเสิร์ตยังไม่ได้ดูเลยครับเนื่องจากกิจกรรมเนี่ยเยอะจัดจริงๆนะครับผมศิลปินที่มาอย่างนี้นะฮะคือเรียกได้ว่างานนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจเพียบเลยนะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไปดูคอนเสิร์ตกันก่อนครับเดี๋ยวเทปจะหมดก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไป stage ที่หนึ่งคือ stage หนึ่งเนี่ยคนแทบแตกนะครับตอนนี้เนี่ยมัสคิเทียกำลังเล่นอยู่เลยนะครับผมเจ้าของเพลงฮิตอย่าง Dancing เงี้ย dance กันมันกระจายแน่นอน แม้แต่พื้นที่เล็กๆให้ผมแทรกตัวเข้าไปยังไม่มีเลยครับ
ความรักไม่มีค่ามากกว่าทอง
ตอนนี้เนี่ยยืนอยู่ที่ stage ที่หนึ่งแล้วนะครับผมซึ่งมัสคิเทียเนี่ยกำลังเล่นอยู่เลยนะฮะตอนนี้เนี่ยก็เป็นช่วงพักอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะแทรกตัวเข้าไปดูกันนะครับ
Say hi จากขาที่ยังไม่ตาย Let's dancing on the floor แค่อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอลองแต่หากที่ยังไม่พร้อมจะยอมรับใครจริงสักคน โอกาสดีๆอย่างนี้จะมีอีกกี่คน จะเป็นไปได้ไหมเราสองคนได้มาคุยกัน มีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป No แค่เธอกับฉัน เหวี่ยงหลุดไปเลยถ้ารักฉันสุดก็หลุดไปเลย อย่าอย่าอย่าลังเลถ้ารักสนุกอย่าฉุดตัวเอง
เอาละครับตอนนี้นะฮะอุ๋ก็อยู่ภายใน Fat Fest นะครับ The Last Fat Fest แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาคุยกับผู้ที่มาร่วมงานนี้กันดีกว่านะครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรครับ The Last Fat Fest แล้วนะฮะครั้งสุดท้ายทั้งทีฮะเดี๋ยวเรามาคุยกันเลยดีกว่านะครับผมเจอสาวสวยหนึ่งคนครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
จีน่าค่ะ
วันนี้มาทำอะไรที่นี่ฮะ
เปิดบูธค่ะ
อ๋อบัตรบูธนะฮะถามนิดนึงดีกว่าครับ The Last Fat Fest แล้วครับรู้สึกยังไงบ้างฮะกับครั้งสุดท้ายของ Fat Festival ครับ
ก็ดีค่ะ
ปกติเคยมาไหมฮะ
ไม่เคยค่ะ ครั้งแรกเลยค่ะ
ครั้งแรกเลยครับวันนี้เป็นไงฮะหนุ่มๆหล่อไหมครับ
เยอะแยะเลยค่ะ
ขวัญใจปะฮะนี่ขวัญใจเด็กแนวปะเรา
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหรอโอเคไม่เป็นไรนะฮะขอให้บูธนี่มีกำไรนะฮะคนเข้าเยอะๆเลยนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่ฮะเจอแล้วครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อบิวค่ะ
ชื่อคุณบิวนะฮะเป็นไงครับสำหรับ The Last Fat Fest ครับรู้สึกไงครับผมครั้งสุดท้ายแล้ว
ก็โอเคค่ะ สนุกดี ร้อนดี
โอเค ร้อนดี
มาตั้งแต่บ่ายสามอะ
อ๋อแล้วอย่างนี้เมื่อวานมาไหมครับ
ไม่ได้มาค่ะ
เมื่อวานไม่ได้มามาวันนี้วันแรกนะฮะแล้วอย่างนี้มาดูวงไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะค่ะ
อ๋อมาชมงานเฉยๆ
ใช่ค่ะ มาเดินเที่ยวคนเดียว
โอเคครับขอให้สนุกนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มาฮะเดี๋ยวเรามาคุยกับเด็กแนวดีกว่าครับสวัสดีครับเด็กแนวครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อไอครับ
นี่เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วครับเนี่ย
อ๋อปชหนึ่งครับ
อ๋อโหแต่งตัวอย่างนี้ไม่ร้อนเหรอครับ
ร้อนมากเลยครับผม
<laughs> เป็นไงฮะสำหรับบรรยากาศครั้งนี้รู้สึกไงบ้างครับสำหรับ The Last Fat Fest ครั้งสุดท้ายแล้ว
ว่าซาบซึ้งใจมากเลยครับ ไม่อยากให้จบเลยครับ อยากให้มีต่อเรื่อยๆครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้นี่ครั้งก่อนๆได้มาไหมครับ
มาครับผม
มาทุกปีเลยป่ะเนี่ย
ไม่ครับ ผมเพิ่งมาปีที่สามครับ
อ๋อปีที่สามแล้วนะฮะเยอะแล้วเยอะแล้วโอเคแล้ววันนี้มาดูใครเป็นพิเศษไหมครับ
ครับ สควิดอนิมอลครับ
โอ้เด็กแนวตัวจริงอ่ะโอเคไงขอให้สนุกแล้วกันนะครับสำหรับงานนี้ครับขอบคุณครับมาเดี๋ยวเราไปตามหากันต่อฮะช่วงนี้คนพลุกพล่านขอมองก่อนนะฮะสแกนนิดนึง
เธอทำฉันเป็น love sick จะคิดอะไรก็ติดติดติดอยู่ที่เธอ
สวัสดีครับผมชื่ออะไรครับผม
ชื่อมุกค่ะ
เป็นไงบ้างครับสำหรับความรู้สึก The Last Fat Fest ครับครั้งสุดท้ายแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีค่ะ
ทำไมอะครับไม่อยากให้มันมีต่อไปเหรอครับ
อยากค่ะ อยาก
อ๋อแล้ววันนี้มาดูวงอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
วงไม้
วงไม้โหนี่นี่ใกล้เล่นหรือยังครับเนี่ย
ตอนสองทุ่ม
สองทุ่มอืมแล้วอย่างนี้ปีก่อนๆเคยมาไหมครับสำหรับ Fat Festival
ไม่เคย
ปีนี้ปีแรกเลยครับ
ปีแรกค่ะ
มาตอนที่เขาจะจัดเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยนะฮะคิดยังไงครับ
ค่ะ ว่าไม่ไม่รู้ <laughs>
อ๋อโอเคงั้นยังไงขอให้สนุกนะครับขอบคุณครับ
Love sick เธอทำฉันเป็น love sick จะคิดอะไรก็ติดติดติดอยู่ที่เธออย่างนั้น
มาครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับสาวๆกันดีกว่าครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาต่อแถวทำอะไรกันอยู่นะฮะคือยาวมากเลยผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับสวัสดีครับอย่าตกใจสิครับชื่ออะไรครับ
นุชค่ะ
ชื่อนุชคนนี้ฮะ
กุ้งค่ะ
อ๋อนี่มาต่อแถวทำอะไรกันครับ
ขอลายเซ็นซิงคูล่าค่ะ
อ๋อเป็นไงครับถามความรู้สึกนิดนึงดีกว่าสำหรับบรรยากาศในงาน The Last Fat Fest ครับผม
สนุกมากค่ะ สนุกค่ะเหนื่อยมากเลยค่ะ
มากอ๋อแล้ว มากันกี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งนี้ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองเหมือนกันค่ะ
อ๋อมาด้วยกันใช่ไหมฮะวันนี้มาดูวงอะไรเป็นพิเศษครับผม
ซิงคูล่าค่ะ
ซิงคูล่านะฮะโอเคไงขอให้สนุกนะครับขอบคุณครับ
ท้องฟ้ากว้างไกลเธอว่าไหม ไม่รู้ฉันกลัวเมฆก้อนใหญ่
ชื่ออะไรครับผม
ชื่ออ้อค่ะ
คุณอ้อนะฮะเป็นไงบ้างครับรู้สึกยังไงกับ The Last Fat Fest ครับผมครั้งสุดท้ายแล้ว
รู้สึกเสียใจอะค่ะว่ามันมีครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่ามันเป็นดนตรีที่ดีมากเป็นเทศกาลที่เรารักอะค่ะ
อ๋อแล้วอย่างนี้เนี่ยเคยมาไหมฮะแบบมันจัดมาสิบสองครั้งเนี่ยเรามากี่ครั้งแล้วครับ
มาห้าครั้งค่ะ
ห้าครั้งเลยอะฮะโอ้โหนี่เยอะที่สุดตั้งแต่ที่เคยสัมภาษณ์มาเลยนะครับเป็นไงฮะสนุกไหมครับ
ค่ะ สนุกมากค่ะ
แล้ววันนี้เตรียมตัวมาดูวงไหนเป็นพิเศษครับผม
ดูเวทีหนึ่งทุกวงอะค่ะ
ดูเวทีหนึ่งทุกวงเลย
ใช่
อ๋อโอเคครับยังไงขอให้สนุกนะครับขอบคุณครับ มาครับผมเจออีกหนึ่งคนนะฮะที่น่าคุยด้วยนะฮะตามมาเลยครับ กำลังถ่ายรูปอยู่เลยนะครับโพสโหดูแล้วเนี่ย ไม่เบานะฮะสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
โอย่าค่ะ
อ๋อวันนี้นี่เป็นไงบ้างครับสำหรับความรู้สึกครับผม Fat Fest ครั้งสุดท้ายแล้วครับรู้สึกยังไงครับ
ดีใจที่ได้มาร่วมงานค่ะ
ครับสนุกไหมครับวันนี้
ก็สนุกนะคะ
อันนี้บ้านอยู่ไหนครับเนี่ยมาไกลไหมฮะ
ปิ่นเกล้าค่ะ
ปิ่นเกล้าโอ้โหมาไกลนะฮะเรียกได้ว่าข้ามเมืองมาเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้เตรียมตัวมาดูศิลปินวงไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
Seventy Five ค่ะพี่แหลมค่ะพี่แหลม
อ๋อพี่แหลมนั่นเองนะครับผมโอ้โหคนนี้ขวัญใจผมเลยนะฮะแล้วอย่างนี้เมื่อวานได้มาไหมครับ
เมื่อวานไม่ได้มาค่ะ
อ๋อมาวันนี้วันเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้ครั้งที่ผ่านๆมาเนี่ยเคยได้ไปไหมฮะเขาจัดมา
ค่ะเชียงใหม่เชียงใหม่
เชียงใหม่โอเคครับยังไงขอให้ดูยี่สิบห้ามันสุดยอดเลยนะครับขอบคุณครับ
ท้องฟ้ากว้างไกลเธอว่าไหม
ถุง ถุงเขามีไว้ใส่ ใส่ข้าวใส่ของเงินทองระวังจะหายมารวมกันไว้ในถุงดีกว่า
กลับมาอยู่กับอูนะครับในช่วงสุดท้ายของรายการ zogzag แล้วนะฮะเป็นไงบ้างครับสำหรับบรรยากาศ The Last Fat Fest ครับผมเทศกาลดนตรีและศิลปะครั้งยิ่งใหญ่ของ Fat Radio นั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะครับงานนี้เนี่ยเอาใจเด็กแนวเด็กอินดี้นะฮะคือเรียกได้ว่าแต่งตัวมาประชันความแนวกันนะฮะแล้วก็คอนเสิร์ตเนี่ยเขาแบ่งเป็นห้าเวทีครับผมคือเรียกได้ว่าเดินวันเดียวเนี่ยไม่หมดแน่นอนครับผมเขามีเมื่อวานแล้วนะฮะวันนี้ความสนุกยังไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ยงานมันกว้างจริงๆครับผมแต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยเรายังมีบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะฮะยังไงติดตามกันให้ดีเลยแล้วกันวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาของอูและรายการ zogzag แล้วนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ